โยพบกับช่อง In the Thai กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยังไม่ได้ทำ react อะไรเลย เราจะมา react เพลง Hashtag สุกินันดะของเวอร์ชัน เจ เค ที ที่รู้สึกว่าเห็นชุดเซมแล้วมันชื่อชาติ แต่ถ้าภาษาอินโดอาจจะเป็น Hashtag อ่ากา กาซัง กาซังเกะสุกิเหรอ ไม่รู้อะ <laughs> มา เราจะมาเปิด react กัน เริ่ม สาม สอง หนึ่ง หืม เดี๋ยวนะ มัสคอตโคอาล่า กำลังทำอะไร ฮะ พูดอะไร หรือความในคือแบบฉันชอบคุณนะเหรอ หืม เดี๋ยวนะ โอ้โห อุ้ย โอ้ชุดเซม แดงลายสก๊อต มีความฟ้าความแดงแดงแบบชุดชาติป๊าด โอ้โห หมวกแดงมาก เซนเตอร์ชื่ออะไรนะที่อยู่ในวงควอลิป ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว เด่นมากคือนางตัดผมสั้นคือดี ดูดีมาก แต่ อืม โอ้โห วิชวลแต่ละคน เออ สวยไปอีก อุ้ย มีความเล่นกล้องเหมือนอันเนี้ย เหมือนทั้งคู่ เหมือนทั้งสาม เอ็ม วี เลยอะ ทั้ง เจ เค ที บี เอ็น เค แล้วก็ เอ เค บี อุ้ย มีการ โอ้ย มีคนแล้วน่ารัก ว้าย อืม ว้ายชอบความชอบ ว้าย ความชอบความเล่นชุดทะเล อุ้ย แอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย อุ้ยชุดน่ารักมาก เอา เงี้ยว ว้าย โคลาบาลาบ เนี่ยชอบ location ในการถ่ายอ่ะคือแบบ เป็นเมืองแบบ อิตาลีอิตาลี
Mereka yang berjalan di tepi ombak. Apakah kapal yang mencinta?
อุ้ย
Apakah boneka yang tak peka suasana? Ayo kita main pecahkan semangka, meskipun semua orang menikmatinya.
โอ้อุ้ยมีความเล่นกล้องกล้องกล้อง กล้องนิดนึงอ่ะกล้องดิจิตอลอ่ะ
Bersiap dulu saja.
โอ
Teman-teman yang jahil ternyata sadari
้ อุ้ยน่ารัก
keberadaan dan bersorak.
เฮ้ยแต่ก็
Diriku
เฮ้ยแต่ก็กระจายกระจาย airtime ให้เกือบเยอะเลยนะถ้าเซฟสิบสองคนอ่ะ ถือว่าดีอยู่นะ
Hanya suaramu lah yang ku dengar.
อืมเนี่ยมันต้องอย่างนี้
Ini takdirku.
คือแบบเล่นความรักก็คือใกล้ๆกัน ใช่
Ku rasakan saat itu. Siapapun dengarlah aku. Keajaiban kan nyata. Ingin teriakkan perasaanku sekarang. Mana banyak rasa
ให้เธอนะคนดี อ้ายเนี่ยแหละ อีเนี่ยคือฉากที่แบบอยู่ตอนต้นน่ะแล้วแบบ เนี่ยแหละ คือมันสวยอ่ะ ไม่ความไม่ต้องจำเป็นเล่นมุมสูงก็ได้อ่ะขอแค่แบบเล่า story ดีๆอ่ะดีมันได้เลยนะ อุ้ย
Foto semangka dengan aku yang mencoba memecahkannya.
แอช
Bersama orang yang kusukai. Bersama orang yang kusukai.
อุ้ย ถือว่าดีอ่ะ เอ็ม วี ดีอุ้ยมีความเล่นกับรูปโพลารอยด์อยู่นะ อุ้ยอุ้ย อ้ายยังไง ยังไงสิ อืม อารมณ์คล้ายๆแบบฮัชิเระเพนกวินแต่อันนั้นนะแพนอ่าฮัชิเระอันนั้นนะคือแบบเซอร์ไพรส์ อันนี้คือมาบอกรัก ว้าว so amazing jingle bell เฮ้ยแต่เนี่ย มีความเล่นคล้ายของเอ๊ะ ยังไง มีตอนท้ายอีกไหม วุ เนี่ยแหละความที่โหยหาตั้งการ คืออย่างนี้ คือความเล่น airtime ให้กับในตัว เอ็ม วี อ่ะ อืม งุย ใช่ ถูก ฮะ คือยังไงอ่ะ ว้าว เอ้ย คือ เอ็ม วี อ่ะ ดี ดีเลยอ่ะ คือมีความคล้ายของรุ่นพี่ แต่ไม่ได้คล้ายคลึงแบบขนาดนั้น แต่มีความแบบผสมสี แต่ชุดเซมสีแบบ มันฉูดฉาดไหม มันก็ฉูดฉาด คือแบบมันเห็นแล้วมันสะดุดตามากกว่า คือของ บี เอ็น เค จะเป็นสีชมพู แต่ของ เจ เค ที อ่ะจะเป็นสี เหมือนอันนี้หรือเปล่า เอ เค บี คือสีลายสกอต แบบลายสกอต สกอต คือเขาเป็นลายสกอตจ๋าๆ ส่วน บี เอ็น เค นั้นคือสีตาม ธงชาติ เอ่อ ธงชาติ บี เอ็น เค เหรอ เจ เค ที ด้วย แต่ก็มันก็ แต่มันดี โดยที่แบบ มัน เขาเล่าเรื่องอ่ะ คือมันเป็นการเล่าเรื่อง story story ที่แบบความรักจริงๆอ่ะ เหมือนเอามาสคอตอ่ะมาเป็นตัวแทน คนที่เราแอบชอบคนคนหนึ่งอ่ะ แล้วไม่กล้าบอก นี่แหละ เนี่ยมันคือเนื้อหาเพลงที่ควรจะสื่อ อ่า แต่ถ้า บี เอ็น เค อ่ะ คือความขายความเป็น shipper แต่นี่ก็แบบดี มันดีแบบคนละแบบทั้งสามเบอร์ อันนั้นน่าจะเป็นแบบเพื่อน ของ ของ เออ ของ เอ เค บี แบบเพื่อน เอ้ย ถูก แบบเพื่อน อันนี้คือคู่ ship เหรอ บี เอ็น เค ก็คู่ ship ก็คือเพื่อนเหมือนกัน ส่วน เจ เค ที เนี่ยมีความเล่นกับมัสคอต ก็คือตัวผู้ชาย เหมือนเอามัสคอตโคอาล่ามาเป็นตัวแทนผู้ชายเลย โดยรวมดีทุกอย่างดีหมด ชุดเซม อยากจะตีไหม ก็อยากจะตีมีความแบบ อ่ะ เดินไปอ่ะ อ่ะ ให้เรียงชุดสามวง ชุดเซมไม่ซ้ำจำสูตรได้ ก็คือ ชุดเซม เอ เค บี มาปุ๊บ ก็คือนั่นแหละ ชี้ได้เลย เอ เค บี บี เอ็น เค นั่นแหละ แต่มี แต่ความแบบ ความเล่นซุ่มกระโปรงอ่ะ ของ เจ เค ที อ่ะ เขา ซุ่มหลังมากกว่า ซุ่มหน้าของ บี เอ็น เค ของ บี เอ็น เค อาจจะมีความคล้ายของ เอ เค บี มากกว่า แต่นี้มีความแบบดอกไม้ นิดนึง ฮ่า ก็ดีแหละ ถือว่าเพลงซิงเกิลที่ห้าของ เจ เค ที เนี้ยไอ้ยี่หกดิอ้ายี่หกงาน จี อี ของเขา very good เลย อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง In The Toy React รอบหน้ามาอะไร ก็น่าจะกินแฟตกับ ทูทูเซนดูเรมีน่าจะทูทูเซนดูเรมีมาก่อนแล้วค่อยกินแฟตนั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่จ้า See you later. Bye bye.